สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า การที่เราไปชวนเขามาทำบุญ อย่าคิดว่าเราจะไปทำให้เขาเดือดร้อน อย่าไปคิดแทนเขา อย่ากังวลแทนเขา ความจริงเราไปช่วยเขาดับร้อนร้อนด้วยความตระหนี่ ความหวงแหน หรือความไม่รู้ เราไปช่วยทำสมบัติเขาให้เกิดขึ้น แล้วก็ช่วยรักษาสมบัติเขา ให้ติดไปในภพเบื้องหน้าด้วย ในช่วงนี้นะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญแรกในวันนี้กันค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธี พระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตร แก่พระสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกภาคแปดและภาคสิบ จำนวน ห้าร้อยหก รูป ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงโปรดมีพระบัญชาให้สมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธี พระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกแก่พระสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก ภาคแปดและภาคสิบ จำนวน ห้าร้อยหก รูป จำแนกเป็นได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์ใหม่จำนวน สองร้อยสามสิบแปด รูป และได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์จำนวน สองร้อยหกสิบแปด รูป นอกจากนี้ยังมีพระสังฆาธิการในจังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลจำนวนสองรูป เข้ารับพัดยศให้ตรงกับตำแหน่งในพิธีนี้ด้วย โดยนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กราบถวายรายงานพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดในเขตปกครอง คณะสงฆ์หนตะวันออกภาคแปดและภาคสิบ นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครพนม และจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมพิธี เฝ้าถวายสักการะ และแสดงมุทิตาจิตจำนวนมาก โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้กำหนดการประกอบพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่พระสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์จำนวน ห้า ครั้ง ซึ่งจัดพิธีมาแล้วจำนวน สี่ ครั้ง นี้สำหรับการจัดพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตรในครั้งต่อไป เป็นของคณะสงฆ์หนเหนือ ซึ่งจะจัดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดพระธาตุศรีจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณ องค์กรนานาชาติ และหน่วยงานที่ชักชวนคนมาร่วมโครงการนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพโลกมากที่สุด
เวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย
เมื่อวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
ซึ่ง
ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ
อิมินาสการเรนะ
โดยภาคเช้าพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์
ตังธัมมังอภิปูชยามิ มินาสการเรนะ
นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่าน
ตังสังฆังอภิปูชยามิ
สวดมนต์และปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิ
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติด
ของหลวงพ่อธรรมชโย
ี
เพื่อกลั่นกาย วาจาใจ
ซึ่งข้าไปด้ ด้วยสักการะนี้
ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ
พระเรา ให้กระทำความผิด
รองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกันทั่วโลก
เก้าประการ
ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเป็นการนำของหยาบ
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
คืออาหารข้าวหวานที่สาธุชนนำมาถวายกลั่นเป็นของละเอียดที่ละเอียดสุดละเอียด
การทวารที่มาทวาร ได้ปฏิบัติตามพระองค์
จนสามารถนำไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอายตนะนิพพาน
การ อย่างเดียว
ซึ่งมีจำนวนมากมายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน โดยใช้อานุภาพ
ดวงธรรมลอย
วิชาธรรมกายของมหาปูชนียาจารย์
นับจะประมาณไม่ได้ พุทธรัตนาพุทธการภายภาคเบื้องหน้า
ซึ่งคิดค้นโดยคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น และคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
พระพุทธพระธรรม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ผู้เป็นศิษย์เอกของพระมงคลเทพมุนี
แต่อดีตการที่ล่วงลับไปแล
โสดจันทสโร พ้
ว
ระผู้ปราบมาร บุญที่เกิดจากการนำ
บูชาข้าวพระ
อาหารมาถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งหวานทั้งคาว
ในอายตนะนิพพาน
แด่บรมพุทธเจ้า
นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน จึงเป็นบุญใหญ่
แด่บรมพุทธเจ้า
ที่จะนับจะประมาณมิได้
ในอนาคตการพระเจ้าทั้งหลาย
สาธุชนที่ทราบถึงความสำคัญอันนี้ จึงได้ตั้งใจ
บูชาข้าวพระ
จัดเตรียมอาหารข้าวหวานอันประณีตที่สุด เท่าที่จะหาได้มาบูชาข้าวพระ และความสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ทุกคนตระหนักคือหลวงพ่อธรรมชโย ท่านได้บอกลูกๆของท่านว่าพิธีบูชาข้าวพระนั้นเป็นบุญใหญ่มาก จึงไม่อยากให้ทุกคนขาดการมาบูชาข้าวพระเด็ดขาด เพราะจะทำให้ตามบุญผู้อื่นไม่ทัน บุญจะไม่เท่าเทียนทันกันทั้งทีม จากนั้นผู้แทนคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และคณะสงฆ์นำโดยท่านประธานสงฆ์ได้ให้พรพระเป็นภาษาบาลีเป็นอันเสร็จพิธีภาคเช้า
มาบูชาข้าวพระทุกเดือนนะคะไม่เคยขาดเลยค่ะ ถ้าติดธุระไปไหนเนี่ยก็จะจะ เอาธุระนั้นน่ะไว้ทีหลังก่อนเลยค่ะไว้ทีหลังก่อนแล้วก็เราก็บูชาข้าวพระจริงๆแล้วเราไม่อยากขาดเลยเพราะจากที่ฟังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกมานะคะว่าบุญบูชาข้าวพระเนี่ยมันเป็นบุญแรงแล้วก็บุญใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีบุญพอเนี่ยการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะลำบากบุญน้อยเราก็จะ อะไรที่เราทำมันก็ไม่สำเร็จนะคะแต่ถ้าเรามีบุญมากเนี่ยอะไรอะไรมันก็สำเร็จโดยง่ายดายค่ะอานิสงส์ที่เคยได้รับมานะคะจากกรณีการบูชาข้าวพระเนี่ย ผลของบุญเนี่ยเห็นชัดเจนตั้งแต่เข้าวัดปีสี่แปดมาเนี่ยค่ะคือตอนนั้นที่เข้าวัดมาเนี่ย ชีวิตครอบครัวมีปัญหามากเลยแล้วก็สามารถจะแก้ปัญหาชีวิตครอบครัวได้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะเอาลูกเข้าวัดได้ซึ่งการเป็นครอบครัวแตกแยกเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากค่ะที่ลูกๆเนี่ยจะเป็นเด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่อย่างเนี้ยค่ะ พอเราเขาเข้าวัดแล้วแล้วมาทุกวันมาวันอาทิตย์ทุกวันต้นเดือนเนี่ยทำให้เขาติดวัดค่ะซึ่งเขาก็มาวัดสม่ำเสมอแล้ว อยู่ในโอวาทค่ะแล้วก็เขาก็เข้าใจบุญและบาปดีค่ะแล้วอานิสงส์ที่เห็นชัดเจนก็คือพอเราอธิษฐานในสิ่งที่เราต้องการและอยากได้เนี่ยเราก็จะได้เกือบทุกครั้งอะค่ะ
ช่วงบ่ายเป็นการสัมมนาพิเศษโดยพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ซึ่งท่านได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีถวายมหาสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัด ในวันคุ้มครองโลกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อธรรมชโยผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคน และได้เชิญชวนทุกท่านมาร่วมต้อนรับพระธรรมยาตรา หนึ่งพัน รูป ในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐาน ณ มหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ เจดีย์อริยพุทธะห้าพระองค์ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มสิริ เพิ่มเสริม เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล สร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน จากนั้นเป็นพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณองค์กรนานาชาติ และหน่วยงานที่ชักชวนคนมาร่วมโครงการนั่งสมาธิ เพื่อสันติภาพโลกมากที่สุด สร้างสถิติ Guinness World Record โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ได้มอบใบประกาศเกียรติบัตรแก่ผู้แทนองค์กร และหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ร่วมสนับสนุนให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ โดยนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกัลยาณมิตรจากทั่วโลกได้ทำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนให้นั่งสมาธิแล้วร่วมกันลงชื่อ เพื่อแสดงเจตจำนงว่าการทำสมาธิเป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดสันติภาพโลกได้อย่างแท้จริง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชั่นฟอร์พีซ ดอท เน็ต จนกลายเป็นการสร้างสถิติใหม่ให้เกิดขึ้นในโลก คือสถิติการลงชื่อปวารณานั่งสมาธิเพื่อสันติภาพที่มากที่สุดในโลกจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้ อยเก้าสิบห้า คน ซึ่งทาง Guinness World Record จึงได้ประกาศเกียรติคุณให้การรับรองว่า เป็นการสร้างสถิติที่มากที่สุดในโลก
วันนี้ทางวัดพระธรรมกายได้เชิญองค์กรนานาชาติและหน่วยงานต่างๆมาเพื่อเป็นการขอบคุณที่ได้ช่วยสนับสนุนในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกที่เราได้ไปเชิญชวนคนนั่งสมาธิจากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ได้รางวัลมีคนนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพโลกสูงที่สุดในโลกจน Guinness World Record ต้องบันทึกเป็นสถิติซึ่งการที่จะได้มาด้วยจำนวนคน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยจะต้องประกอบด้วยองคาพยพมากมายทีเดียวมากกว่า สองพัน องค์กรซึ่งที่เชิญมาในวันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ได้สนับสนุนวัดพระธรรมกายสนับสนุนมูลนิธิธรรมกายให้สามารถทำโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกจนสำเร็จเสร็จสิ้นได้วันนี้ก็มีองค์กรนานาชาติกว่า สี่สิบ องค์กรที่มารับใบประกาศมีอบต เจ็ด อบต มีหน่วยงานภายในวัดพระธรรมกายที่ได้ชวนคนนั่งสมาธิอีกสิบหน่วยงานและก็ยังมีบริษัทอีกสามบริษัทใหญ่ๆที่ช่วยสนับสนุนโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกคนในวันนี้ก็มีความปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากแล้วก็โครงการดีๆอย่างนี้ได้เห็นภาพคนนั่งสมาธิจำนวนล้านกว่าคนแม้จะนั่งคนละที่ก็ตามแต่เมื่อภาพเหล่านั้นมารวมกันก็ทุกคนเป็นสัญญาณว่าสันติภาพโลกจะเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
องค์กรพุทธโลกเนี่ยได้มีส่วนเชิญชวนสมาชิกนำมาร่วมกันถือเป็นงานประจำอย่างหนึ่งเลยนะในการเก็บภาพนั่งสมาธิแล้วก็ส่งชื่อ นั่งสมาธิ Sign Up for World Peace เนี่ยซึ่งแต่ละองค์กรเนี่ยก็เห็นด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมในการส่งภาพส่งชื่อนะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้ ได้สร้างกิจกรรมใหม่ๆให้กับองค์กรด้วยนะของหลวงพี่เองก็ระหว่างทำเราก็ถือว่าเรามีความสุขมากนะเมื่อเห็นภาพมันจำนวนมันเพิ่มมาเรื่อยๆเนี่ยบางทีอย่างช่วงส่งภาพเนี่ยเห็นตรงไหนมุมสวยก็คอยจะคิดถ่ายภาพนั่งสมาธิตลอดนะหรือแม้แต่ช่วงส่งชื่อเนี่ยนะเราก็ มาจากภูฏานมั่งมาจากอินเดียมั่งจากศรีลังกามั่งเนี่ยเราก็มีความสุขตลอดเมื่อเห็นตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะจนกระทั่ง ยอดทำให้ช่วยในการสนับสนุนเป้ารวมให้ครบทะลุ หนึ่งล้านชื่อหนึ่งล้านภาพนะซึ่งวันนี้ในเครือข่ายก็มีผู้แทนมารับรางวัลด้วยในวันนี้นะซึ่งทุกคนก็ ปลื้มปิติมากนะแล้วก็รอปีที่สามว่านะทาง องค์กรเครือข่ายสันติภาพโลกมูลนิธิธรรมกายจะมีโปรเจกต์ Guinness World Record อะไรต่อไปอีกเพื่อสันติภาพโลกอย่างแท้จริงนะ
นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้ารับการอบรมศีลธรรม องค์แห่งศีลห้า สู่การพัฒนาความดีสากล สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้น ณ ธุดงคสถานล้านนา โดยอาจารย์ทัศนียาชัยสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหาน ได้กล่าวเปิดการอบรมศีลธรรม องค์แห่งศีลห้า สู่การพัฒนาความดีสากล เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ความเข้าใจ หลักศีลห้าในทางพระพุทธศาสนา และเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านการปฏิบัติตามหลักความดีสากล ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติจริงจากพระอาจารย์และพี่เลี้ยง จากนั้นผู้บริหารได้ถวายสักการะแด่พระอาจารย์มีลาภ อัคคลาโภ พระอาจารย์สอนศีลธรรมในโรงเรียนของอำเภอสันทราย ก่อนที่นักเรียนจะได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และอาราธนาศีลห้า ในการนี้พระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเรื่องศีลห้า เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจองค์แห่งศีล เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง ในภาคบ่ายนักเรียนได้เข้าฐานเรียนรู้จำนวนสี่ฐาน โดยมีพี่ๆจากธุดงคสถานล้านนามาคอยให้คำแนะนำ ซึ่งการเข้าฐานในวันนี้ประกอบด้วย ฐานที่หนึ่ง คือการฝึกปฏิบัติมารยาทชาวพุทธ การลุก นั่ง กราบ ไหว้ ให้ถูกต้องตามหลักของวัฒนธรรมชาวพุทธ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีของคนไทย เมื่อปฏิบัติจนเป็นนิสัย จะทำให้เป็นคนสุภาพ เรียบร้อย ทำให้เข้าถึงความสุข ไม่ไปก่อเวรก่อภัยกับใคร และทำให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ฐานที่สองคือการฝึกปฏิบัติการจัดพับ จัดเก็บพับเสื้อผ้า และสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งที่บ้านที่โรงเรียน และที่ทำงาน โดยเริ่มจากการจัดระเบียบข้าวของเครื่องใช้ การพับเสื้อผ้าอย่างถูกวิธี การจัดเรียงสิ่งของให้ตรงกัน วางจากเล็กไปใหญ่เป็นต้น ทำให้ผู้ฝึกได้รับความสบายใจ โล่งใจและติดใจ อยากจะเป็นผู้ที่มีระเบียบตลอดไป ฐานที่สามคือการฝึกปฏิบัติทำความสะอาด ปัดกวาด เช็ดถู อย่างถูกวิธีเพื่อปลูกฝังนิสัยเป็นผู้รักความสะอาด เพราะความสะอาดถ้าทำอย่างถูกต้องถูกหลักวิชา จะทำให้ยิ่งทำยิ่งรู้สึกดี ยิ่งทำยิ่งเป็นสุข เมื่อเด็กได้ฝึกบ่อยๆจนเป็นนิสัย จะทำให้เด็กๆไม่ชอบความสกปรกแม้เพียงน้อยนิด ยังจิตให้ใสสะอาด และจะไม่ยอมให้ความชั่วแม้เพียงน้อยเล็กน้อยเกิดขึ้นในใจ ฐานที่สี่คือการฝึกปฏิบัติการล้างห้องน้ำเพื่อให้นักเรียนเข้าใจหลักการทำความสะอาดห้องน้ำอย่างถูกต้อง เพื่อรู้จักรักษาความสะอาดห้องน้ำเบื้องต้นอย่างถูกวิธี เด็กจะรู้ว่าทิฏฐิมานะของตนลดลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงมือทำ เมื่อฝึกจนเป็นนิสัยจะทำให้เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ ทำให้เป็นที่รักของคนทั่วไป เมื่อนักเรียนทุกคนได้ฝึกปฏิบัติทั้งสี่ฐานแล้ว ก็ได้มาเขียนรายงานและนำเสนอต่อพระอาจารย์ ว่าการที่ได้มาฝึกอบรมในวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง และจะสามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน กับการเรียน การเข้าสังคม และการปฏิบัติตนต่อผู้อื่นอย่างไร คุณผู้ชมคะ ในวันนี้นะคะ กระแสการชวนบวชสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงคึกคักทั่วไทยค่ะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากน้องๆเยาวชน สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วเป็นจำนวนมาก วันนี้นะคะ BoonNews ก็มีภาพบรรยากาศของการทำหน้าที่ชวนบวชของทีมงานจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดลพบุรี เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับการทำหน้าที่ชวนบวชกันค่ะ คณะพระอาจารย์และสามเณรจากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองพล ได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญชวนน้องๆเยาวชนชาย เข้าร่วมบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ที่โรงเรียนบ้านหนองอรุณ โรงเรียนบ้านหนองแวงนอก และโรงเรียนบ้านลอมคอม จังหวัดขอนแก่น โดยพระอาจารย์ได้ให้ความรู้และความเข้าใจถึงความสำคัญของการบรรพชาเป็นสามเณร ส่งผลให้น้องๆได้ตัดสินใจกรอกใบสมัครบวชทันที แต่บางส่วนก็ต้องกลับไปขออนุญาตผู้ปกครองที่บ้านก่อน สำหรับการบรรพชาช่วงปิดภาคเรียนนี้ ถือเป็นการบวชทดแทนคุณบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ได้ขัดเกลานิสัยตัวเอง ได้เรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า <coughs> เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการลงพื้นที่ของคณะพระอาจารย์ในครั้งนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกโรงเรียน เพราะเล็งเห็นว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวน้องๆ ทั้งทางด้านการเรียนและการฝึกฝนอบรมตนเองค่ะ ด้านพระอาจารย์จากธุดงคสถานเมืองลพบุรี ก็ได้ลงพื้นที่ชวนบวชโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ที่โรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ และโรงเรียนวัดตองปุ จังหวัดลพบุรี โดยพระอาจารย์ได้เทศสอนธรรมะที่เข้าใจง่ายๆให้แก่เด็กๆ รวมถึงได้ประชาสัมพันธ์โครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ว่าน้องๆจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง มีประโยชน์กับน้องๆอย่างไร และจะได้รับอะไรจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทำให้เด็กๆทุกคนต่างตั้งใจฟังและกรอกใบสมัครทันที เพราะอยากเป็นคนดีตามอย่างที่พระอาจารย์ได้แนะนำ และที่สำคัญอยากบวชทดแทนคุณบิดามารดา เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่จะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้ดีที่สุด คือการเป็นลูกที่ดี เชื่อฟังพ่อแม่ และอยากนำบุญจากการบวชนี้ไปให้พ่อแม่อีกด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพุทธบาเรนได้จัดกิจกรรม Meditation on the Beach ค่ะ โดยในครั้งนี้มีบุคคลภายนอกต่างให้ความสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรม Meditation on the Beach กว่า ห้าสิบ คน ซึ่งมีทั้งชาวบาเรน อินเดีย ฟิลิปปินส์ อเมริกา ขออภัยค่ะ อเมริกาและชาวออสเตรเลีย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ได้ยืดเส้นผ่อนคลายร่างกายแบบโยคะ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้แนะนำวิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้น โดยสอนให้รู้จักการวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาสบาย ผ่อนคลาย ซึ่งเป็นหลักสำคัญของการฝึกสมาธิ ให้ปรับกายปรับใจให้เบาสบายไปเรื่อยๆ จากนั้นพระอาจารย์ได้ให้ทุกท่านนึกถึงพระจันทร์เต็มดวงไว้เป็นนิมิต และบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกท่านนั่งสมาธิได้นานถึง ห้าสิบ นาที ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบของแสงเทียนและทะเล ในช่วงท้ายได้มีการแบ่งปันประสบการณ์การปฏิบัติธรรม ซึ่งหลายท่านรู้สึกตัวเบา รู้สึกตัวหาย และเข้าถึงความสุข ความสว่าง ทำให้รู้สึกว่าช่วงเวลาของการนั่งสมาธินั้นผ่านไปเร็วมาก นอกจากนี้หลายท่านยังได้ตั้งใจกลับไปฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้าน และถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาร่วมฝึกสมาธิที่นี่อีกค่ะ นักเรียนจากโรงเรียนอันโรนได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับกิจกรรมเริ่มด้วยการชมวัด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวของพุทธศาสนาวิชาธรรมกายและมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ จากนั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานอัฐบริขารต่างๆ เช่น ผ้าจีวร บาตร และตาลปัตร เป็นต้น เพื่อให้เด็กเรียนรู้ชีวิตสมณะ จากนั้นนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการกราบพระพุทธรูป และการกราบพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งนักเรียนทุกคนต่างตั้งใจฝึกปฏิบัติเป็นอย่างดี เพราะเป็นความรู้ที่แปลกใหม่สำหรับเขา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้แนะนำความรู้พื้นฐานของพระพุทธศาสนา และการทำสมาธิเบื้องต้น ทั้งยังได้ให้ทุกคนได้ลองนั่งสมาธิปฏิบัติจริง จากนั้นทุกคนได้ร่วมพิธีตักบาตรเพื่อเรียนรู้แนวคิดเชิงปฏิบัติเรื่อง การให้ผ่านการตักบาตร และยังได้ใส่บาตรด้วยข้าวของที่ตนเองเตรียมมา เพื่อฝึกการทำทานตั้งแต่ก่อนทำ ขณะทำ และหลังจากทำไปแล้ว โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ทำให้เด็กๆได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมชาวพุทธ และการเป็นอยู่ของพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นชีวิตที่สงบระงับนั้นเป็นอย่างไร ทำให้เกิดความประทับใจและตั้งใจจะกลับไปฝึกนั่งสมาธิอีก คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงห้า อันดับสี่นครหลวงหก อันดับห้านครหลวงเก้า อันดับหกนครหลวงสิบสอง อันดับเจ็ดนครหลวงสิบหก อันดับแปดนครหลวงสิบเอ็ด อันดับเก้านครหลวงเจ็ด และอันดับสิบนครหลวงสามค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่งจังหวัดเลย อันดับสองจังหวัดอำนาจเจริญ อันดับสามจังหวัดสกลนคร อันดับสี่จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับห้าจังหวัดมหาสารคาม อันดับหกจังหวัดลำพูน อันดับเจ็ดจังหวัดชลบุรี อันดับแปดจังหวัดสุพรรณบุรี อันดับเก้าจังหวัดสระบุรี และอันดับสิบจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด หกพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วนะคะ ส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ for better world dot com และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชม ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ตัณหายะ ชายตีพยัง ภัยย่อมเกิดจากความอยาก สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ